สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ คนนะจ๊ะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะจ๊ะ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แอดมินนำแน่เด้อจ้า มื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายของวันที่ 6 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะจ้ะ ที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะจ้ะ บ่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุด ก็ยังมาให้กำลังใจแอดมินอยู่ตลอด ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เนาะจ้ะ ขอบพระคุณจากใจจริงเนาะจ้า เฮากลับมาเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะ แนวทางวันที่ 6 เนาะ แต่ก่อนที่จะรับชมกะคำเตือนเนาะจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง รับชมอย่างมีสติ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะ ก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะ มื้อนี้แนวทางที่แอดให้เนาะ ชุดโค้งสุดท้ายนี่จะเป็นคลิปที่ 3 เนาะจ้ะ แอดจะลงลาวพัฒนาสามคลิปเนาะ คลิปแรกก็จะเป็นชุดเด่นรูดวิ่ง คลิปที่ 2 ก็จะเป็นสูตรเม็ดเดียว คลิปที่ 3 แต่ก่อนหน้านั้นแอดก็ลงเป็นสี่คู่เน้นๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าแอดสิเซาลงแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยเข้าปานใด แอดก็เลยจะบ่ลงเนาะ เพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นถามโค้งสุดท้ายเข้ามา แอดก็เลยจะกลับมาลงให้เนาะจ้ะ กลับมาเป็นโค้งสุดท้ายคลิปที่ 3 เนาะจ้ะเนาะ ก็ลองมาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะจ้ะว่างวดแรกจะจั่งใดเนาะ ขอให้มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ปังๆ กันเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำแอดมินเนาะจ้า โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ โค้งสุดท้ายเป็นแอดให้เป็นชุดจับวินเนาะจ้ะเนาะ ชุดจับวินสองตัวบนล่างสี่ตัว สามตัวเนาะจ้ะ มีสามตัวเนาะ ตามตัวที่แอดจะให้นำเนาะจ้ะ แล้วก็สี่ตัวเนาะ โดนแล้วเนาะจ้ะ หลายเดือนแล้วเนาะ หลายเดือนแล้วที่โค้งสุดท้ายเคยแตกไปทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งสามตัวสี่ตัวเนาะจ้ะ แบบแตกกระจายเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แต่กะโดนแล้วเนาะจ้ะที่ผ่านมาเนาะ ก็เคยมีสถิติแบบนั้นมาเนาะจ้ะเนาะ ส่วนเลขเนาะจ้ะ เลขในกำลังวันเนาะ แอดก็คัดมาโดยเฉพาะเนาะจ้ะ ก็มี 1 เนาะ มี 1 มี 4 มี 8 มี 9 มี 0 มี 2 มี 7 เนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่มาให้ก็มาจับในนี้ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ลองมาเบิ่ง ลองวิเคราะห์เบิ่ง แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ส่วนสองตัวเนาะจ้ะ สองตัวบนล่าง แอดก็จะให้ 97 เนาะ 97 27 89 07 29 82 71 81 ส่วนสามตัวเนาะจ้ะ สามตัว 497 127 ส่วนสี่ตัวเนาะ สี่ตัว 1497 8127 สอง สาม มีสามตัว สามตัวสองหาง สี่ตัวก็สองหางเนาะจ้ะ ส่วนชุดจับวินเนาะ แอดให้ไปแปดคู่เนาะจ้ะ แปดคู่ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ เป็นความชอบส่วนตัว 97 เนาะจ้ะ 27 81 เนาะ 29 ส่วนสี่ในโค้งสุดท้ายแอดบ่เอาเนาะ เพราะว่าแอดนำไปรูดแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าแอดให้เป็นตัวเด่น แอดเอาไปรูดในคลิปสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะเนาะ แอดก็เลยบ่ได้จับสี่ให้ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดพิจารณาแล้วมักก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้เนาะ จับได้หนีได้เนาะจ้ะ มีตัวมักตัวชอบจับได้เลยเนาะจ้ะ ส่วนสามตัวที่แอดมักเนาะ 497 เนาะจ้ะ 497 นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ 19 1497 เนาะ ส่วนตัวที่แอดมักเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า ถ้าใจตรงกันคือแอดเนาะ ชุดจับวินมี 97 เนาะจ้ะ 27 89 07 29 82 71 81 เนาะ สามตัว 497 127 สี่ตัว 1497 8127 เนาะจ้ะ ส่วนตัวที่แอดเน้นให้เนาะ อันนี้เป็นความมักของแอดเองเนาะจ้ะ ก็มี 97 27 29 81 เนาะจ้ะ ส่วนสามตัวก็จะ 497 เนาะ 497 1497 เนาะจ้ะ 497 นี่แอดได้มาจากเลขธูปเนาะจ้ะเนาะ แอดจุดธูปได้ รอบก่อนนี่ได้ 383 เนาะ 33 ก็มาเนาะจ้ะ 3 ก็มาในรอบก่อน แอดก็นำ 3 ไปรูดเนาะ ก็เข้าทั้ง 13 ทั้ง 34 เนาะจ้ะ แต่รอบนี้ธูปมา 497 เนาะจ้ะ ก็แอดก็นำ 4 ไปรูดเนาะจ้ะ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดมักจะเอานำในนี้ไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าในเลขกำลังวันนี้ แอดก็คัดมาให้โดยเฉพาะเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้จ้า ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เนาะ จดไว้แคปไว้กันลืมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อแอดมินจะได้มีกำลังใจมาเฮ็ดแนวทางให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้า รวยๆ ปังๆ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ